นั่นไงมันเข้าแล้ว
สวัสสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
มีคนก็ชนะคือคนเดียว
ได้ตายพอดีเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัศวิน ROBLOX Holiday Tonight นะครับ เย่
สวัสดีครับพบกับคุณกัน
ทุกคนก็ตามเรามาเรามีแบบใหม่ให้ด้วยให้เล่นด้วย
ไม่เล่น
แมปใหม่นะ
ไม่เล่น
แบบแบบพ่อใส่ชุดสีแดงอ่ะ คุณชอบเล่นไป
เล่นดิเล่นดิ
คุณชอบเข้ามา เข้าตามผมมาเลย
เอาเอาเอา
ในเกมเขาเข้าตามมาด้วย มันใหม่ของโลกเรา
โลกไหนอ่ะ
เดี๋ยวเข้า
ทุกคนขอโทษด้วยนะเพราะว่า ผมไปเข้าเดินไปเข้าห้องน้ำมาแล้วก็กลับเดินไปเข้าห้องน้ำมา เพราะว่ารู้ว่าเพราะผมไม่ไม่สบายท้องเสีย
ไม่สบายท้องเสียทำไมถึงไม่บอกหรอคะ
ตอนนั้นที่ ตอนนั้น
เป็นทุกวัน
ตอนนั้นน่ะโอ้เราเป็นหวัดใหญ่อ่ะ
อยู่ไหนอะคุณ
ถ้าเราไม่อาบน้ำนะ ตายอ่ะตัวร้อนจีเลยอ่ะ ถ้าเราไม่อาบน้ำอ่ะ
เอาจริงดิเอาจริงดิคุณกัน
จริงดิ
นายอยู่นี่เหรอ
หายแล้วเนี่ย ไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่สองสามวันแล้ว
คุณวินอยู่ไหน
ให้ผมเล่นน้ำ
เข้ามาอยู่กำลังเข้า
เราเล่นน้ำอยู่ เราเล่นน้ำคลองอยู่ เราตกน้ำช่วยเราด้วยเราตกน้ำช่วยเราด้วย
คุณวินอยู่ไหนอะ
ก็ไม่ระวังไงคุณกันน่ะ
นี่
อยู่ไหนนะอยู่ไหน
นี่ไงเราไปแล้ว ทุกคนเดินตามเรามา
แมปเดิมอีกแล้ว โอ้โห
คุณชอบไปไหนมานี่
ทางนี้ทางนี้อยู่ตรง
อันนี้อันนี้ เอ้ยอันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ ทุกคนมาตรงนี้คุณชอบไปไหน
ทางนี้อ๋อเจ้าคนอยู่นี่
ตรงนี้ ไปไหน
<laughs> เฮ้ยสีม่วงสีแดงสี
เอานี้ คำนี้แหละ
เข้ามาสีจ้ะ เข้าไปเข้าไป
มาเข้ามาเลย อย่าคนเอา เอา
เฮ้ย เอาฉันด้วย ขา
คุณชอบคุณมาเอาคุณชอบ คุณชอบคุณมาช้านายเอาเกมเอาเกม คุณชอบไม่ต้องออกเดี๋ยวผมไป
เออ
เข้ามา
เออ
อ้าวลูกไปไหนมาคะ
หมดเวลาไปก่อนไม่รอคุณชอบ ใช่หมดเวลาไปก่อนไม่รอคุณชอบ
อ่าแล้วน้องเคน่ะลูกน้องเคไปไหน
มาเรา เราเรามาจุดเดิมเลยเรามาจุดเดิมเลยเริ่มต้นเลย เดิม จุดเดิมแล้วมาจุดเดิมอยู่
คุณกันอยู่ไหน
จุดเดิมเลยเริ่มต้นเลยจุดเดิม เริ่มต้นเลย
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
หนูเจอแล้วนะ เล่นในเกมอ่ะ
แป๊บนึง
กิ๊ก
แป๊บนึง
ในในเกมช้าจัง
อ้าว
หนึ่ง
กดเริ่มเกมเลยจ้ะกดเริ่มเกมไม่ต้องรอเพื่อนหรอก
จอแล้ว มันไหมไม่คะในเกมอยู่ไหน
โอเค
อยู่นี่
ไปเขาเลยอุ้ย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยพร้อมกันก็เราจะด้วย
เหลือสองคนน่ะถึงจะเข้าได้ มาเลยมาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยหมดเวลาเร็วก็จะหมดเร็ว
เอา
เข้าเลยอ้าว
เขาไม่ซ่อนเขาไม่ซ่องนะเขาแค่เอาอยู่สามคน
ทุกคนถ้าพ่อ
เจ็ดบาท
ถ้าพ่อเป็นชุดสีแดง พ่อเป็นผีแล้วถ้าพ่อ
ทำไมต้องจ่ายให้ปาล่ะ
อ้าขอโทรศัพท์หน่อยได้ไหม อ้าขอโทรศัพท์เอาไปวางเน็ตมันไม่ดีเลยเดินเล่นก็ไม่
ถ้าพ่อ
เขาไม่รู้
ได้
แบบนี้นายเคยเล่นปะหรือว่านายดู
อ่ะเขาบอกอ่ะ
ไม่
หรือว่านายดูจากหนัง พวกนายดูจากหนังวะ นี่อะไร
แม่อยู่ไหนเหรอ
ไม่มีตังค์มีแต่เจ็ดบาทไม่มีเงิน
อ๋อเหรอแล้วก็ได้สองคนไปก่อนลูกได้สองคนไปก่อน
นี่ตัวสีตัว อ๋อ ตัวสีตัวย่อ ว่า ทุกคนทำข้าว
เดินเอาอะเร็วเร็ว
ก็เออ
หรือว่าเก็บขยะ
เร็ว
โอเค
ก็เก็บอะไรขยะตอนนี้เนี่ย พวกเราไม่ทันไปเก็บอะไรเลย
ไปเก็บขยะก่อนนะเด็กๆทุกคนเก็บ
เชื่อนาย
เองไปไหน
ขยะกันก่อนถ้าไม่เก็บขยะภายในวันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มาตีนะ
ได้เลยค่ะ
ขยะอยู่ตรงนี้
<laughs>
เนี่ยพ่อนั่งชิวๆเลยน่ะ
เปิดทีวีดูก่อนไหมลูก
อะไรพ่อนั่งชิวๆเลย ดูดิ พ่อนั่งชิวๆเลย พ่อนั่งชิวๆเลย ข้างบนด้วยข้างบนด้วย
นี่คุณมีด้วยเหรอ
ข้างบนนี้ดิ มันจะไม่มีอ่ะ เดี๋ยวไปเก็บตรงนู้นด้วย โอ้โหเต็มเลย พ่อเก็บกินทิ้งขว้างทิ้งทิ้งขยะทิ้งหมูอะไรไม่รู้ทิ้งหนูอ่ะ โอ้โหตรงนั้นด้วย ทุกคนไปดูในห้องนี้มีขยะบ้างในห้อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สไปฟอร์
อ๋อพ่อ
แม่ตอนนี้เราไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่จ้ะแค่แค่อันนี้หมวดพูดอันนี้หมวดพูด
ตรงนี้ไม่มีแล้วไม่มีแล้วให้ไปทานข้าวให้ไปข้าว
เอ้ยทุกคนตอนนี้เราไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ทุกคนไปทานข้าว
โอเค
เอาให้พ่อหนึ่งจาน
ฮะ
เอาให้พ่อศูนย์จาน
พ่อหนึ่งจาน
สูง
บะหมี่นะบะหมี่เกี๊ยว
อ๋อโอเค
เสร็จแล้วพ่อผมเดียว
อยู่ไหนกันน่ะ
คุณชอบหลับอยู่คุณชอบนอนแล้วราตรีสวัสดิ์
ผมขอกินนะพ่อ นี่นี่ทุกคนมาหยิบตรงนี้ก่อนทุกคน มาตรงนี้แล้วก็ถือแล้วก็มาเวฟมาเวฟ
คุณลูกค้าชอบหนีคุณชอบเลย
เหมือนไมโครเวฟในตู้เย็นน่ะ
ได้จะตีใช่ไหมแล้วแต่นะเดี๋ยวผู้พิพากษาจะ
ทุกคนมากินข้าว กินข้าวเร
คุณชอบบ้านได้ไหมครับอืมไม่มีใครเล่นสักคนเนาะอืมนะ
็ว คุณชอบมากินข้าว
ฮะ โอเค
แม่นั่นแหละ เร็วเราเราทำข้าวให้แล้ว มายังเนี่ยคุณชอบ
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
อะไรผมอยู่ข้างล่าง เร็วแม่เร็ว นี่ของแม่เนี่ยนะนี่ของแม่ เออไป ให้ทำภารกิจเหรอ
ภารกิจอะไรอ่ะ
อ๋อ ยู อาร์ โอเค อันนี้เหรอ คือเราต้องทำอะไร
เหยียบกับข้าวคุณพ่อ
ส่วนผมนะว่าเราว่า เขาเขาน่าจะมี ปีไหนอย่างไรอะแหละ
คือเราต้องทำอะไรเนี่ย อ๋อ อะไรวะ
คนจากไปไหนก็ต้องเป็นคนนี้เลย
กูก็ก่อน อันหนึ่งนะเราไปเปิดแอร์แป๊บ
ลูกขออนุญาตนะลูกขอโทษเอ้ยลูกบอกเดียวกันเลย
ทุกคน ทุกคนตอนมืดปิดแอร์ตอนมืดตอนมืดเปิดแอร์นะ
ฮะ โอเคโอเค
โอเค
รอยมืดจะกว่าก่อนถ้าชุดสีแดงถ้าพ่อขึ้นข้างบนมานายต้องรีบนอนด้วยนะ
โอเคโอเค
เปิดแอร์ยังไงเหรอ เปิดแอร์ยังไงเหรอ
เปิดแอร์อย่าเพิ่งเปิดดิ
เปิดแอร์ยังไงเรา
อ๋อ พ่อบอกว่า
แล้วบริษัทอะ
คือเราต้องทำอะไรเนี่ย
ไป แล้วสั่ง
อ๋อดูดูตรงนี้
แต่ว่า
เฮ้ยติดกล้องอ่ะเนี่ย รู้ยังไง
ปิดประตูแล้วบ๊ายบาย ผมว่าคนนี้
ทุกคนนี่เราต้องทำยังไงอ่ะ อ๋อปิดปิดไฟปะ <laughs> แต่ว่าผีต้องผีหลอกวิญญาณเหรอ
ก็คือ
แล้ววะมังกรอันนี้คือเราต้องทำอะไรอ่ะ
คืออย่างนี้แต่ว่า หลังจากก่อนที่บอกว่าถ้าปีที่ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา
เนี่ย
ก็ต้องต้องอยู่ในชาติใดชาติหน้าครับ
ไม่อยู่มันมี เนี่ยต้องดูมังกรเดินมาดู มามาเดี๋ยวน้องดูให้ เนี่ยอันนี้
อ๋อ เอาเอามาม่าเอามาม่า
เบอร์สี่เบอร์สี่ชัดเลย
นึกกินแล้ว ทุกคน
ขอกดนะเบอร์สี่
มาเอามาม่าไม่ใช่ปิดไฟ มาเอามาม่า ทำไมเรา นายพ่อจะนอนแล้วน่ะ โอ้ไม่กินเลยเลย ทุกคนมามาทำข้าวเดี๋ยว ตอนตายก็ไม่มีข้าวอ่ะ สลบตายเลยอ่ะ
ทำข้าวกันทุกคนกินขี้
คือเราต้องกินข้าวเดี๋ยวใช่ไหมเนี่ย
ไม่กินขี้
ทศวรรษ
อะไรเนี่ย คือเราต้องทำอะไรเนี่ยมังกร
นั้นเล่นอีกไหมคะใครจะเล่นอีกไหม
มังกร คือเราต้องทำอะไร จะใส่เตาไงวะ ทำไมอ่ะเก็บไว้ทำไมอ่ะ มังกรแล้วเราต้องทำไงต่อ
อีกตาหนึ่งจ้ะอีกตาหนึ่ง
เก็บไว้ไง
มังกร มังกร คือเราต้องทำอะไรต่อ น่ะ นั่งกินพร้อมกันทุกคน มานั่งกินพร้อมกัน ทุกคน คุณช็อปไปไหนเนี่ย คุณช็อปไปไหน
อยู่ในห้อง กูนอนอยู่
อะไรตัวนี้เนี่ยไปกินข้าว
ฮ่า กะเลิกยังหลอกหลอน
กินข้าว เนี่ยมันจะเช้าเองเนี่ยตีห้าเองเนี่ย
กลัวไหม
โอ้
สองทุ่มแล้ว
เนี่ยตี คุณชอบอย่าเพิ่งกินนะ
หนึ่ง
เดี๋ยวอันนี้ของผมเดี๋ยวผมทำให้คุณช็อป จะกินนะกินไปด้วยอ่ะ
อืม
ใครกินไปแล้ว ใครกินไปแล้ว นาย มันต้องกินพร้อมกันอะไรนี่
โอ้ย
โอ้ นายมากินของเราทำไม
ไม่ได้กิน
โอ้โห ชัดเลย โอ้โหดูดู นั่งนิ่งด้วย ฮะ
ใจเย็นๆใจเย็น
เกินเกี่ยวก็แล้ว
ใจเย็น
ไม่ให้เราแตก ทุกคนเรากินข้าวแล้ว ทุกคนกินขี้แล้ว
กินแล้วนะครับ
ทุกคน เรากินขี้แตกแล้วฮะ
จะปั๊มไม่มีที่มีของเล่น
ไปเกมเกม
ไม่เราจะเล่น
อยากจะเล่นอ่ะ เฮ้ย
ใครเล่นก่อนได้ก่อน
นี่อะไรจึงงงใหญ่
เอาน้ำมันไปเผาก่อนแป๊บนึง
ทุกคนมากินบีดีตับตับตับกินกินกัน
เอาน้ำมันมะเขือไปเผา
พออย่า โอน
เอา เอาไหม
นายนายขึ้นบน มันบอกว่าให้อะไรวะ
ปิด
มันบอกว่าให้ปิดไฟ
ก็ปิดไฟ
ปิดไฟอะไรเล่นๆเนี่ยโอ้โห
ไปนอนแล้วนะ บ๊ายบาย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ปิดไฟ
ลาก่อนฮะ
ไปนอนแล้วเราไปไป
เอ้ยเปิดทำไมวะ มันบอกพ่อบอกว่าให้ปิดไฟ เออมันจะไปยากอะไร
ฮ่า
อะไรวะ มังกรนี่ทำอะไรอ่ะ
เอาก็เติมน้ำมันไงเติมน้ำมันเครื่อง
ทุกคนไปเติมน้ำมัน
น้ำมันเครื่องอ่ะ
มันบอกว่า
ไปฟังไปไปดูช่องนี้ช่องแท็กที่ไหนเนี่ย
มันบอกว่าอะไร
เฮ้ยอะไร
บอกว่า
โอเค
I want a cock side that you go หาสายเช็คแหละ
ตุ๊ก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 
อะไรครับพ่อ
ป๊อกป๊อก ถ้าพ่อยังไม่เดินนะผมจะตอกพ่อแล้วนับหนึ่งสองโอเคพ่อ
เขาบอกว่าเขาไปดูทีวี
ทุกคนถ้าถ้าว่า ไปมา
Hold it will angry เขาบอกว่าเขาโมโห
ไปดูดิคนใครมาไม่รู้ อันนี้มันบอกว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เห็นแล้ว อุ้ยน่ากลัวมาก
ทุกคนขึ้นห้องขึ้นห้องขึ้นห้อง ขึ้นห้อง อันนี้บอกว่า go and
Go to your bedroom after
you are ที่ตรงนี้
ไปนอนไงไปนอน ถ้าไปนอนนะฆ่าแน่
ไหนวิ่งอยู่ ไอ้วิ่งเหรอ
นี่วิ่งนี่ คนมาเปิดแอร์
ปิด
ปิดไฟให้หมดปิดไฟให้หมด ไฟหมด ยกไปห้องนี้
ยกเว้นห้องนี้ยกเว้นห้องนี้
ปิดทั้งหมดแล้วก็เหลือห้องเดียวแล้วก็ปิด เหลือห้องเดียวแล้วก็ปิดเลย
คนมาดูเราหน่อย ที่ไหนอะ ไปข้างล่าง นายไม่ต้องลงมา เดี๋ยวเราวิ่งหนี หนึ่งสองสามวิ่งหนีดิรออะไร
อะไรให้ไปฉี่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวให้ไปฉี่ห้องน้ำด้วย ไปด้วย
อีกอะไร
ห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ไหน
เนี่ย เลย เยี่ยม
เออ
ปิดด้วยด้วย
ดูนะ
ปิดหมดแล้วก็แล้วก็เปิด
คุณสวินเรามองไม่เห็นนะ
เอ้าไม่ปิดหมดแล้วนะทำไมเหลือ
โอ้โหให้เปิดแอร์แล้วนี่หน้าอะไรวะเนี่ย
นอนแล้วนะราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย
นะ
ทุกคน องค์กรครับคือเราต้องทำในต่อเนี่ย
ไปหมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
เอ้าเดี๋ยวยังไม่หมดไม่ใช่หรอมันเหลือ
ทุกคนอันนี้ก่อน
มันเหลือหรือเปล่า
เราจะเหลือข้างล่าง
แล้วเนี่ยล่ะ
หื
แล้วเนี่ย
ไอ้ปิดแล้ว
ไม่ประตูอ่ะหน้าประตูอ่ะ
ล็อกกันนะ
ยังไม่ล็อกไม่ใช่หรออ๋อล็อกเออไปไป
เลยเหรอ
สี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่ม
เอาเปิดทีวีเปิดทีวี ทีวีด้วย
วิ่งหนีดิครับรออะไรอ่ะ
ยังไม่ถึงเวลาเลยโอ๊ย เป็นอะไร มันก็ฟังข่าวบ้างดิ
ทุกคนมาดูนี่ดิ
อ๋อต้องไปฟังข่าว
ต้องอยู่ตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวก็เจอผีหลอก
ยาหลอน
โอ้ยนะ
โลกวิญญาณหลอน ผีไปไหน
ทุกคนเราไปดูพ่อกันไหมพ่อเป็นไร
ผีหลอกเอ้ยไม่ใช่ประตูนี้ไม่ใช่กลับกลับกลับ อ๋อประตูนี้แหละ
อุ๊ยข่าว เอฟบีไอ
แล้วพ่อเป็นตัวสีฟ้าอยู่
แฮร์รี่พอตเตอร์
คนมาดูนี่ดิ
แฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์
เกิดอะไรขึ้นนะคุณกัน
แฮร์รี่พอตเตอร์
ถ้าพ่อเป็นตัวสีแดงอะนะขึ้นห้องเลย
ไปเลยไปเลย
แต่พ่อเป็นตัวสีแดงแล้วคุณโจมมาเปลี่ยนอะไรเนี่ย
เออไปเลยสีแดงแล้ว
เฮ้ยพ่อเป็นตัวสีพ่อเป็นตัวสีแดงแล้วไป
ไป
ไปขึ้นห้องพ่อเป็นตัวสีแดงแล้วขึ้นห้อง
ไป
เร็ว
ไป เร็วไปด้วย
ปิดไฟด้วย
ไปด้วย
ปิดไฟก่อน
ปิดไฟแล้วก็เปิด ปิดเลยแล้วก็แล้วก็
โอ้โห
โอ้โห
ตัวสีแดงแป๊ะเลย
เออ
ทุกคน
ได้นอนได้นอน
ทุกคนนอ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 นทุกคนเสียงดังเลยเนี่ยทุกคนนอน นอนไว้
นอนแล้วนอนแล้วคุณกันนอนแล้ว
นอนไว้ อะไรเปิด
ตุย
ไม่ตุย มังก
เอา
ร
มาเปิด
มันไม่ตุย
เย้
เออมันไม่ตุย
เย้
ฮะหนีหนีออกจะดึก
ทุกคนย่องย่องย่อง
เงียบไปเงียบให้โอ้ไม่เลย
อ๋อ
ทุกคนถ้าไปเติมน้ำมันต้องย่องด้วยนะ
กันกันต้องเดี๋ยวกันต้องเป็นคนดูกล้องโอเค
โอ้ยทุกคนเรากลัวมันอ่ะ
ไม่กลัวมีใครแม่ต้อง แต่ที่ย่องให้ดูป่ะ
ทุกคนลงข้างล่างแล้วย่องนะ
ย่อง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 
ย่อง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 
ย่อง
กดย่องเป็นไหมเนี่ยเออย่องย่อง
กดย่องไงอ่ะ
ย่องจะจะเดินจะเดินทำไม
อ๋อ อ๋อนี่ไงก็ต้องกดย่องก่อน
เด้งย่องก่อน
เอานอนเขานอน
อีหนีเลยหนี ร่างตาตุ้ย
คุณ
ไป
ขึ้นห้องดิรออะไรขึ้นห้อง ขึ้นห้องขึ้นห้อง
เฮ้ยได้ ย่องไม่ได้เลยอ่ะ
กันดูไม่ดี ดีเพื่อนลูกแท้
ตายหมดยัง ตายแล้ว
เราก็ตายเลย
เราเหลือคนเดียว
บ๊ายบาย
พวกนายดูเราไว้ก่อนโอ้โห จะชัดเลยดู
กระโดดเลยกระโดดเลย บ๊ายบาย
เกิดก็มาดู
เล่นแบบอื่นกัน ทุกคนเล่นแบบอื่นกัน
โอ้
ได้เมื่อกี้เรากระโดดรอเลย
ไม่ไม่ไม่
ไปพวกเราเล่นแบบอื่นกันพวกเราตายแล้ว
เออใช่เนาะ เล่นแบบโรงแรมไหมคุณกัน
เออเล่นกันเราเคยเล่นแล้วไปเข้าไปโรงแรมเลย
เสียงนกกรงหัวจุกมันเล็ก จอบติ๊ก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 จอบจอบติ๊กติ๊กอีกแคว ซิงแดกดันได้โฮมสนายมาโฮม คุณกันอยู่ไหนอะ
กดกดอันที่หนึ่งสีเหลือง อันนี้เก็บ
นี่ไงคุณกันอยู่นี่
เข้าไหมอ่ะ
มาแล้วคุณกันมาแล้วผมอยู่นี่ เฮ้ยทำไมเล็กอะคุณกันทำไมเตี้ยจัง
ไอ้จะเสียเงี้ย
ไปเล่นแบบอื่นกัน ไม่มีใครเล่นกับ
โอ้โห เอ้ยอะไรอีดากูสัตว์จะเข้ามาแล้วนะเนี่ย
ไม่มีใครเล่นกับ ทุกคน เออไปเล่นแบบอื่นได้ไหมเราจะเล่น เบสบอล
เอาจริงดิ เอาจริงดิคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวขอไปจบไปแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวผมไปเล่นกันต่อเลยนะคะ วันนี้ลาผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็มาเจอกันวัน วันเสาร์หน้า ลาผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
มันพูดดิ
สวัสดีครับ